จ้าเอ๊ะพี่น้อง ทุก <laughs> คนสุขสบายดีกันมั้จ้า คุยกันสบายดีอยู่จ้า <laughs> ผมไปช้อปปิ้งมาอีกแล้ว <laughs> คนเช็ดอัน ขนมไอ้อย่างก็เป็นขนมเส้นคนเช็ดก๋วยเตี๋ยวซุปเปอร์เจ้ากินให้มาเด้อเดี๋ยวเดี๋ยวไปอันต้มน้ำก่อนเอาน้ำใส่ก่อนใส่หม้อก่อนนะจ้าเนาะ แล้วไปได้สิจัดของ คิดว่าข่อยว่าจ้า นี่เขาได้กอกไม้จ้าบ้าน มันน้ำบ่ค่อยแห้งขึ้นเก่าเด้แต่ว่าก็โอเค เพราะว่า อันสร้างเพิ่นว่าพ่อใหญ่ซื้อกอกมาผิดอันอืม กับขี้ข้านไปเปลี่ยน <laughs> นี่นี่หมู นี่หมู กระดูกหมูพี่น้องสิต้มต้มใส่กระดูกหมู กระดูกใหญ่บ่ บ่ต้มใส่กระดูกหมูเป็นก๋วยเตี๋ยวกระดูกหมูไหมจ้ะ ตั้งหม้อเลย ตั้งหม้อเลยเอาใส่เลยนะจ๊ะไม่ต้องรอมันร้อนดอกเอาใส่เลยดิ อืมปิดฝาเลยบัดนี้ ปิดฝาเลยพี่น้อง มันอยากออกกล้องอีกแล้วสวัสดีแฟนคลับก่อน
สวัสดีครับ
What what you do tell แฟนคลับ
Spray the spray the tree for insects.
โอเค Good boy
Cause damage.
อยู่อยู่ซื่อๆว่าเป็นอันอัน ต้นอันนั้นไหมจ้าต้นดอกไม้ต้นใบไม้ที่เป็นต้นพีชไหมจ้าผลไม้มันเป็นอัน อันเขาเอื้ออีหยังกินที่มันเป็นใบยอยอยอแหมกับบ่ฮู้คือกันภาษาบ้านเฮาเนาะอัน อันเพี้ยเป็นเพี้ย เออเป็นเพี้ยมันกินดอกกินหยังแหมพ่อใหญ่ก็เลยไปฉีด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 อยู่ซื่อว่าเป็นพี่พี่น้องเออปิดประตูก่อนพ่อใหญ่ เปิดประตูแล้วก็บ่ปิด แมงวันมันสิเข้ามาบ้านช่วงหน้านี่มันสิมีแมงวันไงจ้ะ เดี๋ยวเดี๋ยว คอยอันหั่นอันนี้ก่อนเนาะ อันนี้ออกไปใครไม่เกี่ยวถอยไปอันนี้เดี๋ยวเดี๋ยวคอยสิเคลียร์เขา ทีเขาทางอันก่อนคอยสิเฮ็ดอัน ตัดนี่พวกเจ้าเบิ่งก่อน นี่แหละอันต้นขึ้นฉ่ายไหมจ้าต้นขึ้นฉ่ายต้นใหญ่บ่คอยมาตัดตัดใส่ก๋วยเตี๋ยวล่างแล้ว ตัดตัดสั้นๆอืม ตัดสั้นๆโลดตัดใส่ก๋วยเตี๋ยวพี่น้อง ตัดใส่น้ำก๋วยเตี๋ยวแม่มันจังแซ่บมันจังหอม ใส่ไปเลยแบบนี้ อุ้ยแม่ตกกับมีพี่น้อง เก็บขึ้นคือเก่าล่างก่อนพี่น้องเอ้ย นี่แหละพี่น้องชีวิตข่อยอยู่สิล่ะ เบิ่งเอาเด้อ แล้วอัน ข่อยซื้อหัวเช็ดเท้ามานำหัวใช้เท้าเป็นหัวเช็ดเท้า <laughs> อยู่สละหัวใช้เท้าข่อย ข่อยสิมาเฮ็ดอันนี่แหละ หัวใหญ่ขาดป๊าดข่อยหาหัวน้อยๆบ่พอ เบิ่งดูหัวใหญ่บ่ ใหญ่เนาะข่อยสิเฮ็ดเครื่องหนึ่ง ข่อยสิเฮ็ดเครื่องหนึ่ง อืมเครื่องนี้ข่อยก็สิเก็บไว้ เก็บไว้เฮ็ดมื้อรุ่นข่อยใส่ตู้เย็นไว้ ไปใส่ตู้เย็นข้างหลังไว้นะจ๊ะ เอานี่มานี่ก่อน นี่ฝานเลยนี่ ฝานขี้ไส้พี่น้องสิงขี้ไส้พี่น้องเห็นป่ะฝานเลย หัวไชเท้ากันเขาเฮ็ดก๋วยเตี๋ยวนี่เขาต้มซุปน้ำก๋วยเตี๋ยวเขาเอาหัวไชเท้าใส่น้ำด้วยจ้ะ ต้มแตะบ้าน อันที่เฮ็ดเพิ่นขายน่ะเพิ่นสิเอาต้มบ่ค่อยเปียไปนะเนาะเอามากินมันนี่เนาะแต่ว่าเขาสิต้มให้มันเปื่อยๆต้มเปื่อยๆเดี๋ยวค่อยล้างจากข้าวก่อนเดี๋ยวฝานแล้วบ่ บ่ต้องใส่หลายพี่น้อง ใส่หลายเป็นหยังบ่ เปียงขี้ที่แม่ข่อยขี้ที่พี่น้องเอ้ย ขี้ที่ขี้ที่เลยบ่ใส่หลายสบายดีกันสุขุสุคนนะจ๊ะเนาะไปกันจังซี่ล่ะจ้ะ ไปกันจังซี่ล่ะ อยู่จังซี่ล่ะจ้ะตามภาษา ตามภาษาแล้วแต่เธอ นี่บ่สิหั่นเป็นชิ้นบางๆนี่บ่ ใส่ไปเลยนี่ มันแก่จะชิ้นหกชิ้นใส่ไปเลยพี่น้อง อืม ใส่ไปเลยเซ็ตชิ้น เซ็ตชิ้นเซ็ตชิ้นเดี๋ยวก่อน บ่ยากพี่น้องต้มต้มต้มซุปน้ำก๋วยเตี๋ยวอ่ะง่ายเอาสูตรข่อยเลยง่ายง่ายง่ายอีหลี ง่ายกระดอกกระแดงง่ายกระดอก ค่ะเช็ดมือข่อยอยู่ใส่ละ ข่อยก็มีสูตรให้เบิ่งก่อนเหรอวะ แล้วแฟนคลับขอมาอีกว่า ยายเฮ็ดอัน ข่อยเฮ็ดสูตรก๋วยเตี๋ยวเจ้าแล้วล่ะแต่ว่าเฮ็ดให้ข่อยเบิ่งอีกแน่ข่อยอยากเบิ่งว่าซั่นโอเคสิจัดให้ นะจ๊ะเนาะตามใจแฟนคลับเมื่อละจ้ะอันใดเฮ็ดได้ เห็นบ่จ้ะ แฟนคลับขอมาหลายอย่างค่ะเฮ็ดบ่ทัน มื้อนี้ข่อยสิเฮ็ดคัพเค้กเฮ็ดคัพเค้กสู่พวกเจ้ากินถ้ามากินคัพเค้กนำข่อยเด้อจ้ะเด้อ มากินคัพเค้กนำข่อยข่อยสิเฮ็ดคัพเค้กสู่พวกเจ้ากิน อืม เห็นบ่ข่อยเฮ็ดงานเร็วบ่ งานเร็วขนาดเลย วันนี้ข่อยสิใส่นี่น้ำสต๊อกนี่นี่น้ำสต๊อกคือน้ำซุปไก่ข่อยใส่ไปหมดเลยจ้ะใส่ไปเลย แล้วมันจะสิเดือดพร้อมกันบ่เป็นหยังให้มันเดือดพร้อมกันเขาก็ต้องไปคน ใส่ให้มันหันปิดฝาไว้ให้มันหอม เนี่ยใส่ไปเลยจ้ะอันหนึ่ง ใส่ไปเลยเต็มเต็มเนี่ย ปิดฝาไว้ให้มันหอมไม่ต้องไปคนมันนะจ้ะปล่อยให้มันหอมไปของมันนั่นน่ะ ในโต ประมาณข่อยต้มไว้ประมาณสักสามชั่วโมงพุ่นเด้ตั้งแต่สามชั่วโมงสี่ชั่วโมงแห้งต้มโดนแทนน้ำแห้งข้นพี่น้อง ต้มโดนๆน้ำข้นอืม แล้วก็ใส่เกียร์ไปจักหน่อย ใส่เกียร์ไป มันได้นัว แล้วก็ใส่พริกไทยนะพี่น้องพริกไทยพริกไทยดำอืมพริกไทยดำ หมุนใช่เลยก็ต้องไปตำยากซื้อแบบแนวหมุนนี่สบายดีพี่น้องอืม คันตำน่ะมันสะเด็นหนีมันแลนหนีไหมมันแลนหนีมันบ่ทันได้ตายไหม แลนหนีดีดีเขาตำใส่โคกนั่นงึดหลาย ดีบ่ดีเจนใส่หน่วยตาเขาอีกต่างหากมันหูมองไหมมันแม่นไหม ใส่ไปเลยมากหน่อยใส่หน่อยใส่มากหลายใส่หลายคือว่าแล้วแต่ความหอมเลยแต่ความมักความชอบ มาใส่ไปเลยเห็นปะ อืมก็พอแล้ว กะเอาเด้อพี่น้องเด้อแล้วบัดนี้ ใส่ผงชูรส กับซีอิ๊วขาวซีอิ๊วขาวข่อยหมดข่อยไปช้อปปิ้งแทบทุกมื้อข่อยลืมซีอิ๊วขาวนี่เห็นบ่ซีอิ๊วขาวข่อยหมดเดี๋ยวสิให้พ่อใหญ่ไปซื้อ อืมเดี๋ยวสิให้พ่อใหญ่ไปซื้อมาให้ นี่สีซีอิ๊วขาวตาเด็กสมบูรณ์สูตรหนึ่งนี่ข่อยใส่สูตรนี่แต่มันหมดแล้วไงมันเหลืออยู่น้อยเดียว ข่อยใส่ให้มันหมดก่อน แล้วให้พ่อใหญ่ไปซื้อมาให้ข่อย ใส่ที่หลังก็ได้ซีอิ๊วขาวว่าเป็นหยังมันหมดแล้ว ซีก็ออกแล้วพี่น้อง เดี๋ยวจะใส่ผงชูรสจักหน่อยก่อน แน่ง่ายสูตรนี้ว่าง่ายง่ายพี่น้องเอ้ย ใส่ผงชูรสจะไปใส่หลายใส่จะเครื่องซ้อนกับพ่อพี่น้องนี่ซ้อนซ้ำนี่นี่ใส่ไปจะเครื่องหนึ่งนี่ ใส่หลายสิหัวล่าง ไม่ค่อยเรื่องหัวล่างมาหลังบ่แต่ว่าก็งามจ้ะ งามพี่น้องนี่งามโผดงามโพ งามบ่เพื่อแพ้ผู้ใดพี่น้องงามค่ะงามลีหลอเนี่ยงามกระดอกกระแดงโอ้ยงามเป็นตันนาย งามจนงืด งามจนงืดเอาปิดฝาไว้เลยอืมบ่ ปิดฝาไว้เลย มันก็สิเดือดของมันเอง สิเดือดปุ๊บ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  เดี๋ยวเดี๋ยวนี่ไปถิ่มเดี๋ยวข้าวก่อนทาคนเดี๋ยวได้แย่แรงดีนะ ไปซื้ออย่างมาแน่ ซื้อเลเทสมา ไอ้ผักกาดแก้วนะจ๊ะเนี่ย ผักกาดแก้ว เมิดผักกาดแก้วผักกาดกินสลัดกินผักหลายนี่เห็นไหมค่อยล้างจะข้าวก่อนเนาะล้างมันเสด็จน้ำก่อนเนาะจ๊ะเนาะ มันเสด็จน้ำก่อน ล้างจะข้าวก่อน แล้วเพิ่มเบื่อก่อนนะจ๊ะเดี๋ยวฮักข่อยไว้คือว่าน่ะ ฮักขึ้นลูกหมาลูกแมวตาดำๆก็ว่ากันไปเนาะจ๊ะเนาะ ฮักกันไว้จ้ะ แล้วจะไปด่ากัน แล้วจะไปด่ากันแล้วจะไปว่ากันเด้อจ้ะเด้อ ฮักกันไว้ ฮักกันไว้คือว่านั่นล่ะจ้า สิผู้ให้สิผู้จบผู้งามกับคนคือกันเนาะจ้ะเนาะมีหัวจิตหัวใจคือกันเนาะจ้ะเนาะให้เป็นคนดีนี่เลิศเลิศประเสริฐศรีแล้วพี่น้องอืมผู้ให้ผู้งามก็แล้วแต่เธอขอให้เป็นคนดีนี่โอ้สุดยอดพี่น้องอืมเห็นบ่ อืมพอซื้อนี่มาแฟนคลับว่าขอมาโดนแล้วล่ะอัน สิให้อัน ยายกวนนั่นบักนัดให้เบิ่งแนวซั่นว่าแต่ข้อยก็เคยกวนแล้วบักนัดกวนให้พวกเจ้าเบิ่งแล้วมันเป็นนั่นข้อยเฮ็ดบักนัดอ่าพายสับปะรดแม่จ้าข้อยกวนแล้วบัดนี้สิมากวนเป็นแยมข้อยสิกวนเป็นแยมข้อยสิมากวนให้พวกเจ้าเบิ่งแต่ว่ายังบ่กวนมื้อนี้ดอกจ้าซื้อมาเห็นบ่ข้อยสิเอาไว้นี่ก่อน สิไว้ในนี่ก่อนวางไว้นี่ก่อน เอาข่อยวางไว้นี่ก่อน มันวางไว้ตกใส่ตีนเจ้าของใส่บ่บ่มีหม้องวาง ตกใส่ตีน เจ็บให้อีก บ่ พุ่นน่ะเป็นทางว่าวเลย อันนี้เฉพาะร้านน็อกซิตี้ที่อ่าร้านอันในห้างเลยจ้ะร้านเอเชียต่างหาก <laughs> ร้านเอเชียต่างหากร้านเอเชียก็ระบินเงินหลายประเทศไทย แล้วแต่เธอคือว่าน่ะนะ ความสุขเฮาก็เฮ็ดไปเนาะพี่น้องเนาะ ความสุขหาบ่ได้เด้คันว่าเฮาบ่เฮ็ดเองแม่นบ่อืมเฮาบ่เฮ็ดเอง เห็นบ่ข้อยก็สิเก็บของข้อย อันนี้ อันนี้เขาก็สิตัด ตัดไปเติมน้ำมันเขาสิมีส่วนลดให้ไปเติมน้ำมันเวลาเขาเติมมันเอานี่ไปแลกเขามีส่วนลดให้เขาโปรโมชั่น ซื้อนี่มิสเตอร์แคนให้พ่อใหญ่เพิ่นมากินนี่มันลดราคาลดเคิงราคามันเป็นพวกอัน ซุปไหมจ้ะซุป เอิ้นซุปซะมันง่ายเนื้อบ้านเฮาเนาะ ซุป เพิ่นมากินยามมื้อเช้านะพ่อใหญ่ ซื้อมาจากอันบ่ฮู้ ซื้อมาจากอัน ข่อยบ่กินหรอกข่อยว่ามันคืออาหารหมา <laughs> พ่อใหญ่เพิ่นมัก <laughs> ฝรั่งเพิ่นมักกินแบบซี้พี่น้องแต่ว่าอย่างเฮาบ่กิน ได้เลยเชียร์เลยนี่รับประกันเลยคนไทยเฮาบ่กินเลยนี่คนไทยอีสานบ้านเฮานี่ มันคืออาหารหมาพี่น้อง <laughs> ข่อยลองกินกับพ่อใหญ่แล้วเออข่อยเบหน้าเบตาแห่งผู้ให้แห่งเบผู้ให้มาแต่ว่าก็น่ารักเด้เนาะจ้ะเนาะแล้วย่องเจ้าของย่องเข้าไปพี่น้องตำรวจบ่จับ ย่องโลดย่องโลดบ่ขี้คร้านย่องเจ้าของเนาะพี่น้องเนาะไปเก็บก่อน อีหยังอีกล่ะนี่ นี่ แม็กกี้บ่เขาเอิ้นแต่เมจิกเมจิกนี่แม็กกี้เห็นบ่จ้ะ เห็นบ่ อืมเอิ้นผิดเอิ้นถูกแล้วแต่เธอมันหมดแล้วก็ซื้อหน่อไม้ส้มมาอีกแล้วเห็นบ่หน่อไม้ส้ม แฟนคลับว่าซุปหน่อไม้ส้มกินนะยายข่อยอยากว่าซั่นโอเคเดี๋ยวสิซุปให้มื้อรุ่นเนาะจ้ะเนาะแล้วก็สิซื้อหน่อไม้ก็สิมาแกงแฟนคลับว่าให้แกงหน่อไม้นำแม่ยายซั่นข่อยเลยซื้อมาไว้นี่ซื้อมาไว้ท่าพวกเจ้าบ่ทันได้แกงหรอกจ้ะเอาไว้แกงมื้อรุ่นเอาเนาะเอาอันนี้ เอาไว้นั่นนี่ก่อนบ่ต้องใส่ตู้เย็นนะจ้ะเอาไว้ข้างนอกเอา ไว้ข้างนอกก็บ่เป็นหยัง เราก็ซื้อมาสิล่ะ เก็บเก็บ เก็บเข้าตู้ ก็ซื้ออันนี้มาให้อีหลาอีหลาไปโรงเรียนนี่อย่างโอริโอบ่ โอริโอ โอริโอแกะออกมันจะเป็นแพ็คยังไง อีหลากับเวลาไปโรงเรียนยามมื้อเช้าก็ให้อีหลาเอาไป อืมเป็นแพ็คจังซี่ก็อ๋อซื้อทุกเที่ยว่าเป็นแพ็คจังซี่เห็นบ่ อืมแล้วแต่เธอเธอเฮ็ดเอง อืม เห็นบ่ ขนมแบบที่อยู่โรงเรียนนี่หล่ะมันมีขายเด้มันสิมีตามห้าง ตามห้างสรรพสินเอ่อ ห้างสรรพสินค้าแม่จ้ะมันสิมีแต่ว่าอยู่โรงเรียนนี่หล่ะบ่มีขายมีสิเป็นพวกเค้กพวกฝรั่งเพิ่นมักกินพวกเค้กพวกแซนด์วิชแต่ว่าอีหล่ามันกินดูแล้วก็เบื่อเนาะก็เอาขนมแบบที่ให้ลูกไป ไปโรงเรียนเอา สิแนวโกนมาให้พ่อใหญ่โกนหนวดมีความรอไง handsome more handsome อันนี้บินที่เอเชียร้านเอเชีย เอากลับหัวกลับหางร้านเอเชีย ร้านเอเชียนี่เหมือนหกสิบสองดอลหกสิบสองดอลลาร์นี่หกสิบสองดอลลาร์เฉพาะเอเชียเขาซื้อบ่เพิ่นหลายเขาซื้อหน่อไม้แล้วก็เดี๋ยวบ่ทันได้เหมือนเขาสิพวกเจ้าเบิ่ง อืมราคาก็ซ่ามันเถอะเนาะมันเอาราคารวมเอาเนาะจ้ะเนาะซื้อบ่หลายได้ซื้อหน่อยๆนึงอืมมันจะซื้อของมันแพงพี่น้อง แต่ว่าบ่แพงดอกเพิ่นบ่แพงเพิ่นขายให้อยู่ อืมถ้าเพิ่นแพงเพิ่นก็บ่ขายบ่จ้ะเพิ่นบ่แพงเลยเพิ่นโอ้สิเอาหยังเพิ่นให้ได้สบายนี่เนี่ยนี่เขาซื้อว่าหันเขาซื้อมาหน่อไม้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  หน่อไม้ส้มกับหน่อไม้เอาไว้แกงไว้ต้มไว้ซุปเนาะจ้ะเนาะหั่นน่ะซื้อมาสองอันแล้วก็กับนี่สองอัน กับขนมนี่ขนม ขนมแบบบ้านเฮาไหมจ้ะ ขนมอิหยังก่อนนี่ ขนมเอ่อป๊อปคอร์นบ่อืมป๊อปคอร์นเนาะแล้วก็ อ่าถั่วงอกนี่ ก็บ่กล้าเพาะถั่วงอกพ่อใหญ่ว่าบ่ต้องเพาะดอกเฒ่าฉันซื้อกินเอาฉันเสียเวลาเจ้าฉัน ไปเฮ็ดอย่างอื่นดีกว่าเจ้าเจ้าฉัน เพิ่นไปนอนเว้นเพิ่นคือว่าไล่ข่อยไปนอนเว้นกันกว่าสิเฮ็ดถั่วงอก เงืดหลายปานนี้เนี่ยก็มาเฮ็ดกินก๋วยเตี๋ยวมื้อแลงพี่น้องว่าสิบ่ใส่ตู้สิวางไว้นี่ก่อนบ่ต้องใส่ตู้เย็นจ้ะ ต้องใส่ตู้เย็นวางไว้นี่ก่อน อืม นั่นล่ะร้านเอเชียแล้วก็ซื้อข้าว อันนี้เอาไว้ก่อนซื้อข้าวข้าวเหนียว ซื้อข้าวเหนียวมา อืมเสียงพ่อใหญ่จามคักบ่อย่าตกใจเด้อจ้ะเด้อเดี๋ยวก็เสียงนาฬิกาเดี๋ยวก็เสียงพ่อใหญ่จามจะเป็นเพราะซ้ำไว้ นี่หลายนะ ข้าวนี่ล่ะเขาว่าเอิ้นข้าวตาหัวควายบ่แม่นตาอีเก้งบ่หัวกวางบ่ นี่เนี่ยเนี่ยอู้ยนิ่มแซ่บนึ่งเรานิ่ม นิ่มแซ่บงามขาวจูนพูนคือข่อยบ่ข่อยกินข้าวนี่ข่อยเลยขาวจูนพูนบ่อืม บ่สุดยอดเลย เอาไปเก็บก่อน ซื้อมาสองถุงพี่น้อง เห็นบ่ที่ข่อยซื้อมาตอนนั้นแหมที่สองอาทิตย์ที่แล้วแม่นบ่มันหมดแล้ว อันนี้เป็นข้าวเจ้าดอกจ้าข้าวเจ้าตาหัวอีเก้งให้กันนี่ข้าวเจ้าตามะลิตาหัวอีเก้งให้กัน นิ่มพี่น้องนิ่มเม็ดงามที่ข่อยกินให้พวกเจ้ากับทอดไข่มื้อนั่นแหมนี่แหละตานี่แหละจ้านี่แหละ นี่แหละ นี่ ตานี่แหละ ถุงนี้เท่าไหร่เนาะเดี๋ยวข่อยเอาให้พวกเจ้าเบิ่งข่อยอ่านมันก่อน เดี๋ยวเดี๋ยวข่อยเอาบิลมาให้อ่านพวกเจ้าเบิ่งก่อนถุงนี่ ถุงใหญ่นี่ ถุงใหญ่นี่มันเท่าไหร่เนาะเนาะ ถุงใหญ่ถุงใหญ่ ถุงใหญ่สิบสามดอลลาร์พี่น้อง นะถุงใหญ่สิบสามดอลลาร์ถุงถุงข้าวเจ้านะสิบสามดอลลาร์ห้าสิบเซนต์นี่แล้วก็อ่าข้าวเหนียวสองถุงนั่น ข้าวเหนียวสองถุง ข้าวเหนียวสองถุงมันมันหาหาดอลลาร์เก้าสิบเก้า หาดอลลาร์เก้าสิบเก้าคูณสองเป็นสิบเอ็ดดอลลาร์ สิบเอ็ดดอลลาร์เก้าสิบแปด นี่บ่เห็นบ่เห็นบ่เห็นบ่เดี๋ยวเห็นบ่จ้ะ ละสองถุงหนึ่งสิบเอ็ดดอลลาร์เก้าสิบแปดเพราะว่ามันกิโลหนึ่งมันกิโลละอ่าห้าดอลลาร์แม่นบ่ ไปซื้อมาสองถุงกับสองกิโลแม่นบ่จ้ะเห็นบ่ ก็โอเคเนาะเป็นตา เอ่อเป็นตาซื้อเยอะมันก็บ่ค่อยแพงปานใดจ้ะแต่ว่ารวมเบ็ดเสร็จทั้งทุกสิ่งทุกอย่างก็ หกสิบสอง หกสิบสองดอลลาร์ยี่สิบสามกับซื้อกระทิงแดงมาแฟนคลับถามผู้ใดกินกระทิงแดงยายสั่งก็ข่อยกับพ่อใหญ่นี่ล่ะกิน ผู้ชายเนาะแล้วแต่เธอคือว่า ก็สิไปใส่ตู้เย็นข้างหลังไว้พี่น้อง ใส่ตู้เย็นข้างหลังไปซื้ออันนี้มา นี่ เดี๋ยวข่อยสิบ่ทันได้จับข่อยสิให้พวกเจ้าเบิ่ง ใส่ละบ่ทันได้ล้างมือพี่น้องทันได้ล้างมือจับบ่ได้สกปรก นี่นี่นี่หยังนี่ นี่ ปาท่องโก๋ นี่ ปาท่องโก๋ก็ซื้อมาอันหนึ่ง เฮ็ดใหม่ๆเลยเด้บอกให้แล้วก็กับอัน อันนี้บ้านเฮาสิเอิ้นอัน อ่าอีหยังฮะนี่ นี่ไหมคล้ายๆกับปาท่องโก๋เขาเอิ้นอีหยังฮะ ข้อยก็ลืมนึกบ่ออก อันคล้ายๆกับปาท่องโก๋เขาเอิ้นอีหยังเนาะเนาะ นึกบ่ออกเอาไว้นี่ก่อนข้อยสิกิน กับซื้อนมมาให้อีหล่าบ่แม่นนมหรอกจ้ะเป็นน้ำผลไม้ น้ำผลไม้ให้อีหล่าไปโรงเรียนไง อีหล่าเพิ่นมักกินน้ำผลไม้เพื่อสุขภาพ ไปโรงเรียนเป็นน้ำมัน น้ำมัน โคกไพนาโพไหมไพนาโพไหม ไพนาโพ กับแอปเปิลน้ำแอปเปิลกับน้ำไพนาโพสับปะรดน้ำสับปะรด กับอันนี้ของพ่อใหญ่น่ะมิสเตอร์แคนเป็นพ่อใหญ่มิสเตอร์แคนมันลดราคาไงเลยซื้อมา นี่ระฆังดังอีกแล้ว พ่อใหญ่สิได้จามรอบสองเลยได้ระฆังดัง นี่นะพี่น้องเอ้ย ของเต็มอยู่เลยก็ซื้อมาเงืดหลาย อืมคนละเงืดละงอ คนละงึดละงอ งึดงออีหลี ตั้งบ่ได้ติเป็นยังตั้งบ่ได้ อืม เรียงกันไป เรียงกันไปอันนี้ไปใส่ตู้เย็นหลัง พวกนี้แล้วก็อีกอย่างอีกนี่ อะไรอีกอะไรอีก ก็เป็น ช็อกโกแลตซื้อมาอีกแล้ว ซื้อมาแต่ละนิดแต่น้อยคือว่าอันที่ซื้อมาใกล้หมดแล้วเด้ซื้อมา ก็ใหญ่มากกินอันที่มาใส่ขวดโลนั่นใกล้สิหมดแล้ว กินหลายกินคักกินแหน่แล้วก็กับขนมนี่บ่ ขนม มันแซ่บเลยพี่น้องขนมอันนี้ที่ข้อยกินให้พวกเจ้าเบิ่งมื้อนั้นกินให้พวกเจ้าเบิ่งอีกอยู่แฟนคลับขอมาว่ายายกินขนมให้เบิ่งแน่ว่าซั่นโอเคยายกินขนมไทยให้เบิ่งแน่ว่าซั่นข้อยไปข้อยว่าไปซื้อขนมไทยข้อยเบิ่งอยู่ร้านเอเชียมื้อนี้หลายหลายแต่ว่ามันเบิ่งคือจังมันบ่ค่อยสดแม่จ้าข้อยก็เลยบ่ซื้อมาซะให้ข้อยเฮ็ดข้อยเฮ็ดบ่เป็นดอกขนมไทยบ้านเฮาอะ ขนมไทยแบบพวกทองหยิบทองหยอดพวกอันนั้นอันนี้แม่เฮ็ดบ่เป็น กินเป็นอย่างเดียว เลี้ยงกินนี่ไว้หมด อันซื้ออิหยังก่อนล่ะ มันเดือดแล้วบ่ ปกติเปิดเปิดฝาเปิดผ้าอบ จักเครื่องหนึ่ง บ่ต้องไปปิดหลายเดี๋ยวเขาจะใช้ตู้เย็นข้างหลังไว้ ต้มผักบัวต้มผักบัวใหญ่บ่ อันนี้สองดอลลาร์ได้นี่สองดอลลาร์ได้นี่ สองดอลลาร์ได้นี่ต้นใหญ่บ่จ้ะ ผักบัวผักบัว ต้นหอมนะคะต้นหอม ต้นหอมแล้ว หอมดอกพิกุล แล้วก็อันนี้บ่ หน่วยใหญ่บ่กล้วยสีกเลยจ้ะสีก อืมสีกเลยหน่วยใหญ่นี่สีกเลยคันคันเฮาบ่สีกนะพี่น้องเฮาเอาวางไว้จังซี่สองสามมื้อบัดนี้เวลาเฮาสิไปสีกอันนี้ก็อันนี้ก็แล้วอันนี้ก็สิยุ่มๆแน่อันนี้ก็สิเฮาก็สิมาจับสีกอีกบัดนี้ก็สิกระทบกระเทือนกันเนาะจ้าเนาะมันก็สิเละเฮ็ดให้มันแหลวมันซ้ำไปทางที่ดีเฮาซื้อไม้ใหม่ๆแข็งๆนี่เห็นบ่ซื้อไม้ใหม่ๆนี่เฮาฉีกฉีกออกแยกแยกแยก เห็นบ่ ง่าย เลิศสะแมนแตน มันก็สิบ่ช้ำง่ายไง มันก็สิบ่ช้ำง่ายนี่พวกเจ้าเบิ่งอั่น สมัยที่ข่อยมาอยู่ใหม่ๆข่อยเห็นบักม่วงข่อยตกใจบักม่วงยังเป็นซี่บ่บ่คือบักม่วงบ้านเฮาเนาะ บัก <laughs> ม่วงบ้านเฮาเป็นหน่วยสวยๆบ่หน่วยสวยหน่อยบักม่วงบ้านเพิ่น <laughs> ตีหัวหมาตายได้บอกให้นี่ <laughs> ลบดีๆเด้อพวกเจ้าก็สิโยนใส่หัว <laughs> โยนอย่าด่าข่อยเด้อข่อยโยนไปถึกหัวพวกเจ้าโนเลยบอกให้ลบบ่ดี <laughs> อย่าด่าข่อยเด้อข่อยเว้าเล่นซื่อๆ ขอโทษขออภัย ฮักสุขุสุคนล่ะจ้าเว้าเล่นเว้าหัวกันเนาะ อีหลีเด้พี่น้องพวกแกบ่เสียข่อยบ่ลองเบิ่งบ่ ลองบ่ บ่บ่กล้า บ่กล้าบ่ข่อยเสียตู้เย็นไว้พ่อใหญ่มาก ก็ซื้อมาสองหน่วยก็ซื้อมาหลายหน่วยบ่ได้มันสิช้ำมันสิบ่แซ่บไงซื้อมาสองหน่วยพ่อใหญ่กินแล้วก็กินแล้วก็หมดก็ไปซื้ออีกบ่ซื้อมาหลายหน่วยมันสิช้ำบ่ซื้อบ่ซื้อพวกอัน อันนี้มาดอกเพราะว่ามันเหลือหลายอยู่ไงอันอิหยังกับบักส้มเขียวหวานนะจ้ะ บักส้มเขียวหวานน่ะมันเหลือหลายอยู่ก็เลยบ่ซื้อมา ก็อันนี้ไว้นี่ก่อน ก็สิเอาอันนี้ ไว้นี่แล้วก็สิเก็บมือรุ่น แกะขนมก่อนล้างมือก่อนพี่น้อง ล้างมือก่อน เฮ็ดหยังต้องล้างมือเด้อพี่น้องเด้อ บ่ล้างมือมันสกปรกตัว สมัยสมัยนี้สกปรกมันหลาย ล้างมือล้างมือ อัน อยู่ไสล่ะ แล้วนี่ใส่ขวดโหลไว้ แล้วก็ได้ยังกินพวกเจ้า ก็ได้ยังกินคิดฮอดข่อยบ่จ้าคิดฮอดข่อยหลายบ่คิดฮอดข่อยแห้งบ่ข่อยก็คิดฮอดเจ้าหลายหลายเด้คิดฮอดเจ้ากินข้าวก็บ่ลง กินอะไรก็ไม่ลงเป็นสงกสะแงกเป็นสงกสะแงก ค่อยๆวางพี่น้องเพราะมันมันสิแตกเห็นบ่มันเป็นมันเป็นคุกกี้ไหม บ้านเฮาอั่นแฟนเขาว่าบ้านเฮาคุกกี้แบบนี้บ่ค่อยมีอยู่ซั่นสิเป็นแบบนี้ แม่นอยู่จ้าข่อยหาเห็นข่อยข่อยเห็นอยู่บ้านเฮาสิเป็นคุกกี้แข็งๆนะจ้ะอันนี้มันบ่ค่อยแข็งเลยอันนี้มันสิบ่บ่แข็งมันสิแบบ บ่นิ่มแล้วก็บ่แข็งนะมันแซ่บอืม บ่ซั่นมันแม่นน่ะมันแซ่บอืม แล้วก็เป็นว่าเป็นช็อกโกแลตเคลือบนี่โอ้สุดยอดเลย นี่ตื่นสิบโมงเช้านี่ เมื่อวานนี่ตื่นแต่เช้าไปทำความสะอาดบ้านเนาะ บัดมื้อนี้ตื่นสวยมื้อนี้บ่ได้ทำความสะอาดบ้าน ตื่นมาในมื้อเช้าอั่นมาเฮ็ดกับข้าวให้อีหล่าเฮ็ดกับข้าวให้อีหล่าไปโรงเรียนยามมื้อเช้าไปโรงเรียนเนาะแล้วก็ให้กินยามมื้อเช้าแล้วก็ขึ้นไปนอนต่อคือเก่าลุกอีกเที่ยสิบโมงลุกแล้วก็อาบน้ำอ่ากินกินข้าวพ่อใหญ่เฮ็ดกับข้าวให้กินกินข้าวแล้วก็ไปอาบน้ำ แล้วก็พากันไปช้อปปิ้งนี่แหละจ้าช้อปปิ้งกันมานี่แหละจ้า เห็นบ่ บ่ยากพี่น้องง่ายง่าย อืมบ่ ใส่บ่ได้แล้วมันห่อนลงบ่ได้แล้วมันเต็ม บ่ผู้ใดอยากจะมาจุกินมานี่ อืม เป็นจะแซ่บบ่ เนาะเป็นจะแซ่บเนาะ มึงมึงมึงปุ่นช็อกโกแลตอ่ะ มันเหลืออยู่นี่ แต่ละขวดโหลก่อนอะ ขวดโหลไปไหนขวดโหลมาหาแม่เลยลูกเอ้ย ได้อยู่สองอัน สองอัน นั่นข้าวเดียวแล้วเหรอคุณบ่ ไปไหวได้แบบนี้ ง่ายพี่น้องง่ายง่ายมันมันกล่องรักมีจากอีกแล้วบ่ เห็นบ่แล้วแล้ว แล้ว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 เออมีน้องแฟนคลับอัน เดี๋ยวเดี๋ยวเบิ่งกล้องมันตัดแล้วบอกก่อนสิว่าเบิ่งกล้องก่อนเนาะ ยี่สิบหก ยี่สิบหกเจ็ดแปดเก้าพี่น้องแฟนคลับอันบอกว่ายายบ่เห็นตอบคอมเมนต์เลยว่าซั่นว่าอุ้ยตอบจ้าตอบซุมืออืมตอบซุมืออืมตอบซุมือเลยจ้าอุเทมือครั้งมือนั่งตอบเป็นสี่ห้าชั่วโมงก็มีจ้าตอบซุมืออืม บ่มีมือใดสิบ่ตอบ แต่ว่ามีมีเอ่อคลิปวิดีโอใหม่ประมาณ สามสี่ คลิปบ่ทันได้ตอบอยู่จ้าจ้าก็บ่เป็นหยังเนาะจ้าอันก็ทยอยตอบกันไปแต่ว่าตอบซุมือนะจ้าตอบอืมฮักสุขุสุคนเนาะจ้าเนาะตอบซุมือ รับประกันคุณภาพอืมชมพู่แสงจันทร์ฮักแฟนคลับสุขุสุคน ตอบสุขุสุคนจ้ามันเด้งขึ้นมาก็ตอบเด้งดึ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 งขึ้นมาก็ตอบจ้าอืมแต่ว่าคันตอบบ่ทันก็อย่าด่ากันนะจ้าเนาะฮักกันไว้ เดี๋ยวก็สิเฮ็ดคัพเค้กให้พวกเจ้าอืมแต่มากินคัพเค้กน้ำข่อยเด้อเฮ็ดคัพเค้ก คัพเค้กคัพเค้กคัพเค้กเดี๋ยวนี้ไปเก็บกันจ้ะจะข้าวกันเจ้ารักนี้ข่อยเด้อ พากันได้หยังกินพวกเจ้ามื้อนี่ หึพากันได้หยังกินข่อยคือบ่ได้เฮ็ดคลิปกินข้าวให้พวกเจ้าเบิ่งดอกข่อยอาจสิเฮ็ดคลิปกินขนมจอกๆแก๊กๆให้พวกเจ้าเบิ่งกินอันนี้เห็นบ่กินอันนี้จอกๆแก๊กๆให้พวกเจ้าเบิ่งซาลาเปาข่อยนึกออกแล้วเขาเอิ้นซาลาเปาแม่นบ่จ้าบ่แม่นซาลาเปาไส้หมูซาลาเปาไส้ไก่ซาลาเปาไส้ปูไส้หยังนะจ้ะซาลาเปาอืม ซาลาเปา นี่ล่ะอืม ยอดเลยแต่ว่าคันคนที่กินกาแฟก็กินกับกาแฟนะจ๊ะเนาะแต่ว่าข่อยบ่กินกาแฟก็สิกินกับหยังบ่ข่อยบ่บอกพวกเจ้าว่าสิกินกับหยังอืม กินกับหยังข่อยบ่บอก จะปล่อยให้เซอร์ไพรส์ ปล่อยให้เซอร์ไพรส์ โอเคไปเดี๋ยวเดี๋ยวข่อยสิเก็บของก่อนข่อยสิเก็บของเข้าตู้เขานั่นเขานี่แล้วข่อยสิเฮ็ดอัน อันนั้นไหมจ้าข่อยสิเฮ็ดอันข่อยสิเฮ็ดอันอิหยังก่อนล่ะนี่นี่ข่อยสิเฮ็ดนี่ให้พวกเจ้า พวกเจ้าเอาแบบไหนเอาแบบช็อกโกแลตบ่นี่คัพเค้กจ้ะพวกเจ้าสิเอาแบบช็อกโกแลตหรือว่าแบบอ่าบลูเบอร์รี่เอาบลูเบอร์รี่ก็ได้นะบลูเบอร์รี่ก็แซ่บจ้ะอืมข่อยสิเฮ็ดพวกเจ้ากินมากินนำข่อยเด้อข่อยสิเริ่มเฮ็ดแล้วอืมข่อยสิเริ่มเฮ็ดแล้ว เดี๋ยวข่อยอันปิดกล้องก่อนเนาะเพราะว่าอันเอาเอาสตาร์ทใหม่เริ่มใหม่เนาะคันเขาว่าปิดกล้องมันเวลามันสิหมดแล้วอืมกล้องมันก็ฮู้จักความในเวลามันหมดมันก็ไปหนีออดหลอดเด่นบ่บอกข่อยเลยงึดหลาย